ว่าไงเด็กๆ <laughs> เด็กๆงง เด็กๆเจอคนสวยเด็กๆงง <laughs> ยืนพะว้อแพะแว่อยู่ เป็นไรคะ ไม่พูดไม่จากันเลยนะ ทักทายหน่อยแล้ว แบะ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  เอา <laughs> ธรรมชาติ ก็อยู่กับธรรมชาติ มันก็จะมีแต่สภาพแบบนี้แหละ มีแต่ทงนา มีแต่ อ่า ป่า ป่าเขาลำเนาไพร ของแท้เลยแหละ นี่แหละของแท้ ธรรมชาติของแท้ มีไก่ ไก่ก็เลี้ยงได้กินไข่ ไก่ยวงก็มีเด้อ ไก่ยวง ไก่ยวงก็มี วัว มีทั้งวัวนมแล้วก็วัวเนื้อ ข้างในก็เป็นคอกไก่ เวลากลางคืนก็คือให้เขาเข้าข้างในนะ เข้าข้างในก็คือตรงที่เป็นช่อง ให้เขาไปข้างใน หน้าหนาวก็อยู่ข้างในก็จะมี อ่า ฮีตเตอร์ มีแอร์ร้อนให้เขา บ่อปลา พวกปลานิลปลาหยังอะ ปลาไอ้ ปลาคาร์ฟอะ ก็คือเข้าข้างใน สำหรับหน้าหนาว หน้าร้อนก็อยู่สภาพแบบนี้ ถ้าเขาเปลี่ยนหน้าหนาวปุ๊บ ก็ทุกคนก็เข้าไปอยู่ข้างใน ก็จะเป็นส่วนมากก็จะเป็นคือจั่งบ้าน โครง โครงสร้างบ้านหลังใหญ่ใหญ่เนี่ย แต่ข้างในบ่มีหยังไง เป็นฟาร์ม เป็นหม้องให้สัตว์อยู่อิหยังประมาณเนี้ย อายไหม อายทำไม อยากรู้คือกันว่าอายทำไม ไม่เห็นน่าอายเลย มาอยู่เมืองนอกเมืองนา แต่ว่าอยู่ตามป่งตามป่าอิหยังเป็น เว้าประมาณเนี่ย ถือว่าเป็นคำ เป็นคำดูถูกที่เฮ็ดให้เรามีกำลังหรือว่ามีพลัง <laughs> ใจสู้ ฮึดสู้ <laughs> สู้กับเจ้าของนี่ล่ะ เป็นกำลังใจก็ว่าได้เนาะ คำดูถูกของคนบางคนก็เฮ็ดให้เรามีพลังหรือว่ามีกำลังใจสู้ คิดที่จะสู้เดินหน้าต่อ แล้วแต่อีกตรงกันข้ามสำหรับผู้ที่ถูกคนดูถูกหรือว่าคน อ่า จั่งใดล่ะ เว้านั่นเว้านี่ให้อิหยังจั่งซี้ ไม่เอาไหนจั่งซั้นจั่งซี้ แล้วเฮ็ดให้เจ้าของบ่มีพลังหรือว่าเฮ็ดให้เจ้าของเสียใจ เฮ็ดให้เจ้าของบ่คิดจะสู้ บ่คิดจะเฮ็ดหยังแล้วอิหยังประมาณนี้ อันนั้นเป็นความคิดหรือว่าเป็นกระทำที่ผิดผิดเนาะ เราต้องคิดซะว่าคำดูถูกของคน ไม่ว่าจะเพื่อนหรือว่าคนที่เราไม่รู้จัก เป็น อ่า คำอวยพรหรือว่าเป็นการอิหยังล่ะ ให้พลังด้านจิตใจเราอีกอย่างหนึ่งคือเราต้องคิด เว้าง่ายง่ายก็คือ ลบคำสบประมาทก็ได้ ประมาณนี้เนาะ ก็ว่าได้คือกัน ลบคำสบประมาทนี่ก็ว่าได้นะ อ้าว แม่นบ่ เว้าถูกบ่เนี่ย เว้าไปเว้ามางงบัดนี้ <laughs> บรรยากาศบ้านบ้าน ชีวิตต่างแดน คนไทย คนไทยที่มาอยู่ต่างแดนก็จะมีหลากหลายเนาะ มีทั้งอยู่ในเมือง มีทั้งตามบ้านนอกคอกนาแบบนี้แหละ เอาบรรยากาศบ้านบ้านมาให้เบิ่ง เฮ็ดอิหยังแหน่ เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย หมูหมากาไก่ มีทุกอย่างเหมือนบ้านเรานั่นแหละ ไก่ธรรมดา ไก่พันธุ์เนื้อ พันธุ์ไข่ ไก่หยอก ไก่งวง มีหมดค่ะ มีทุกอย่าง ชนิดที่ว่าบ่ต้องไปตลาดเลยก็ว่าได้ เสียอย่างเดียวบ่มีผักนะ บ่มีผักไทยกิน อึดอยู่ อึดอยู่ผักไทย ถ้าคิดว่าจะเฮ็ดโรงเรือนเพื่อที่จะปลูกผักไทยกินน่ะ เอาเงินที่เฮ็ดโรงเรือนกับเอาเงินที่ อ่า เสียค่าไฟอะ ไปซื้อผักกินซะดีกว่าประมาณนี้เนาะ อากาศมันหนาว บ่คุ้ม ไม่คุ้มค่าเลยก็ว่าได้ บรรยากาศมาฝากค่ะ ชีวิตคนไทยในต่างแดน อย่าเอาไปเปรียบเทียบกันเด้อ ผู้อยู่ในเมืองกับอยู่ผู้บ้านนอกมันบ่คือกันนะ ไม่ต้องไปเปรียบเทียบค่ะ ถ้าคิดว่าตัวเองดีแล้วก็ทำต่อไป พูดต่อไป ดูถูกคนต่อไป บ่เข้าใจคือกันเป็นหยังคนต้องมัก มักดูถูกกัน ไม่ชอบคือผ่านประมาณนี้นะ จะดีกว่าบ่หรือจั่งใด มันสิตายบ่ <laughs> มันสิตายบ่แม่นบ่